Qualcomm จะบุกตลาดรถยนต์อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ล่าสุดคือเปิดตัวชิป Snapdragon Ride Elite แล้วก็ Cockpit Elite นะฮะ ซึ่งใช้สถาปัตยกรรม ซี พี ยู Oryon และยังมีการทำความร่วมมือกันกับ Google อีกด้วย งานประจำปีของ Qualcomm ที่ผ่านมานะครับ สัปดาห์ที่แล้วนอกจากเปิดตัวชิปมือถือ Snapdragon แปด Elite นะครับ ไม่มีนะ Snapdragon แปด Gen สี่ ไม่มีนะ มีแต่ แปด Elite นะครับ ในงานเดียวกันเนี่ยยังเปิดตัวเจ้า Snapdragon Cockpit Elite แล้วก็ Snapdragon Ride Elite ด้วย อันนี้สำหรับตลาดรถยนต์ เป็นชิปเซ็ตสำหรับตลาดรถยนต์ สองตัวนี้ครับ Snapdragon Ride กับ Snapdragon Cockpit เนี่ยไม่ใช่ของใหม่ เพราะว่าเขาเริ่มต้นทำมาตั้งแต่นานแล้ว อย่าง Snapdragon Ride เนี่ยทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ Snapdragon Cockpit ก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มารุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ใส่ลงท้ายว่า Elite เข้าไปทั้งสองตัวนะครับ ก็คือเป็นการเป็นการปรับโครงสร้างให้มันตรงกันทั้งหมดกับตัวชิปมือถืออย่าง Snapdragon แปด Elite นะครับ ทั้งหมดนี้คือเปลี่ยนมาใช้สถาปัตยกรรม ซี พี ยู ที่เป็น Oryon นะครับ ก็คือจากทีม Nuvia ที่ซื้อมาที่ออกมาจาก Apple แล้วก็ Qualcomm ไปซื้อมา ตัวนี้ก็คือเป็นการปรับโครงสร้างทั้งหมดเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพดีเท่าๆกันนะครับ นอกจากตัวนี้แล้วนะครับ Qualcomm ยังเอาส่วนประกอบอื่นๆมาจากชิปมือถือด้วยนะครับ เอา จี พี ยู Adreno มาใส่ในรถยนต์ เอา เอ็น พี ยู Hexagon นะครับ แรงขึ้น สิบสอง เท่า รองรับเซ็นเซอร์ในรถยนต์มากกว่า สี่สิบ ตัว รองรับจอแสดงผลได้ถึง สิบหก ตัว ชิปทั้งสองรุ่นนี้จะส่งมอบตัวอย่างได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งลูกค้าที่สั่งซื้อแล้วนะครับ คือ Mercedes-Benz กับ Li Auto ของจีน โอ้โห งานนี้น่าสนใจตรงที่ว่า วงการรถไฟฟ้า อี วี ที่ขายดีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็น่าจะมี Snapdragon เป็นชิปขึ้นมานะครับ เพราะว่า NVIDIA ก็มุ่งหน้ามาทางนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังประกาศความร่วมมือกับ Google ผมเอาสองข่าวมารวมกันนะนะฮะ พัฒนาระบบแสดงผลบนหน้าจอบนรถยนต์นะครับ การเอาการมีชิปของ Qualcomm แล้วไปบวกกับระบบปฏิบัติการ Android Automotive โอ เอส ของ Google เนี่ยนะฮะ มันจะทำให้ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้น เป็นการจูนกันทำให้มันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีการพัฒนาให้ส่งข้อมูลจากรถยนต์ขึ้นคลาวด์นะฮะ กลายเป็นแพลตฟอร์มมาตรฐาน คือถ้า โอ เอส คือ Google Chipset คือ Qualcomm นะฮะ เท่ากับว่า คนผลิตรถยนต์เนี่ยนะฮะถ้ายืนบนแพลตฟอร์มนี้นะฮะคุณก็จะสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์ฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ในรถได้ แล้วมันก็เชื่อมโยงกันได้ มันใช้งานได้กับหลายๆแพลตฟอร์มกับโทรศัพท์มือถือ รวมไปถึงเรื่องของ Generative เอ ไอ ด้วยนะครับ Qualcomm ก็มีแผนที่จะดึงเอานะฮะใช้พลังของ Google Cloud นะครับดึงเอา เอ ไอ ของ Qualcomm มาใช้ในรถยนต์ทำให้สามารถมีฟีเจอร์อย่างสั่งงานด้วยเสียง การแยกแยะวัตถุการแสดงผลในรูปแบบต่างๆ ความร่วมมือกับ Google ในครั้งนี้จะเป็นความร่วมมือแบบต่อเนื่องหลายๆ ปีนะฮะ แล้วก็จะทยอยมี Product ใหม่ๆ ออกมา จะเป็นซอฟต์แวร์ หรือจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆ ใน โอ เอส ของ Google เอง อันนี้เราต้องรอดูแต่ว่าก้าวในการ step ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นก้าวใหญ่ ซึ่ง NVIDIA จะต้องจับตาดูอย่างแน่นอนว่า โอ้โห มาจับมือคู่กันอย่างนี้นะฮะ NVIDIA จะมีชิปอย่างเดียว แล้วปล่อยให้ผู้ผลิตรถยนต์แต่ละคนไปพัฒนาซอฟต์แวร์เอง จริงๆ ผมว่า Google ฉลาดมากครับ ถ้า Google ทำไอตัว Android Automotive โอ เอส ตัวนี้นะฮะซึ่งตัวย่อคือ AAOS ทำออกมาแล้วทุกค่ายเอาไปใช้นะ ยึดตลาดนี้สบายๆเลย สุดยอดมาก รอชมนะครับ
ล้ำหน้าโชว์